ลุยอ่ะคือลุยอ่ะสายลุยสายลุย
เขาเลยอ่ะ เออเอาตัวมาเอาตัวเขาแบบมาทำฉันอย่าไปยุ่งกับข้างหลังฉันอย่างเงี้ย
อ่ะ
อ๋อ
อืม
วันนี้จะเล่าให้ฟังว่าการที่แบบคนเลือกตัวละครแต่ละตัวจริงๆมันมีที่มาที่ไปนะว่าเขาชอบแบบไหนเขาชอบสไตล์ไหน
อืม อืม
แต่ต้องเดี๋ยวจะหินไปนิดนึงว่ามันไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะมีลักษณะเดียวมันมีการผสมผสานกันที่จะออกมาเป็นตัวบุคคลของแต่ละคน
อ่าก็เหมือนแท้งบางทีก็เป็น tank support
อ่ามันมีแท้งและอย่างอื่นแท้งแล้วนู่นแท้งแล้วนี่ถูกไหมมันก็จะมีกระจายกันออกไปเพราะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่คนคนนึงจะมี
อ่า อืมอืมอืมค่ะ
character เดียวตลอดแบบเป๊ะๆเลย
อืม
pure ๆแบบเป็นไปไม่ได้
อืม ค่ะ
สายแท้งคือสายลุย
อืม
มันเกิดจากบุคคลที่มันมีความรู้สึกว่าฉันอยากลุยฉันร้อนอ่าก็เป็นจริตของคนประเภทหนึ่งมันยังไม่บอกว่าคืออะไรเนาะ
สายลุยใช่ <laughs> ค่ะ อืม
อ่าจริตอย่างเงี้ยคือคนที่แบบ ฉันมีเรื่องอะไรฉันลุยก่อนน่ะไม่ต้องรอแล้วก็ไม่ค่อยห่วงสวยเท่าไหร่
อืม อืม อ่าเหมือนเนี่ยเห็นไหมมีหน้าที่คอยรับ damage
เออ
รับความเจ็บปวดไว้เอง
อืม
โอ้โห
แทนเพื่อน
พี่โป้งเป็นอย่างงี้ป่ะ
คือซาดิสมากเลยเนาะ
เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นสิเราเสียสละไง
อ๋อรับไงรับรับไง
เออ
เราเสียสละ
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นคนที่เป็นจริตแบบเนี้ยอืมมันก็มีแนวโน้มที่จะไปปะทะกับคนอย่างคนอื่น
อืม
ในชีวิตประจำวันอ่ะนะ
อืม
ได้ง่ายหรือมีเรื่องราวอะไรรู้สึกว่าฉันไม่ชอบใจฉันรู้สึกไม่โอเคฉันก็จะแบบโพร่งใส่เข้าไปเลยก็จะบอกว่าฉันเป็นคนพูดตรง
อ่า อืม
อืม
อ่า
ๆมีอะไรให้พูดความจริง
อืม
มันก็อาจจะไม่ได้โอเคในทุกกรณีหรือทุกคนบาง
ครับ
เข้าใจ
คนก็รู้สึกว่าเออเบาๆก็ได้
ตรงไปเปล่า
<laughs> ใช่ไหม ตรงไปไหมอะไรอย่างเงี้
อืมอืม
เออ
ยพูดเบาๆนิดนึงอาจจะมีแบบปิยวาจานิดนึงไหมอะไร
อ่
อืม
อย่างเงี้ยก็คือ
า
อืมอืม
แบบอย่าพูดตรงจนเกินไปเพราะฉะนั้นการที่พูดตรงเกินไปหรือพูดความจริงซะทุกเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดี
อืม
มันไม่อยู่ในศีลโอเคไหม
อืมอืม
บางทีเนี่ยพูดตรงเกินไปแล้วคนอื่นเขารับไม่ได้อย่างเงี้ยพระพุทธองค์ก็ไม่ได้สรรเสริญบางเรื่องเนี่ยเราไม่พูดก็ได้ไม่เป็นไรหรือว่ารู้จักมีปัญญารู้สึกมีวิธีการในการพูดบ้างก็โอเค
อืม อืม นิ่งไว้ดีกว่า
ใช่เพราะฉะนั้น
อืม
คนที่จะจากเอ่อสิ่งที่จะมาจัดการกับคนประเภทแท้งนี้ได้เนี่ยเขาเรียกว่าพรหมวิหารสี่มีอะไรบ้าง
อ๋อ
อืม
ครับพี่โป้ง
เดี๋ยวนะ
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
เออฟังดู simple ง่ายๆอ่ะ
อ่า
อ่า
สรุปสั้นๆง่ายๆนิดนึงก็คือว่าคนที่มีอารมณ์แท้ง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 ทั้งหลายเลยเนี่ยคือต้องรู้จักความเมตตาก่อนเมตตาคือปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขเราจะคุยกับใครเวลาคุยกับแม่อย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เออก็ต้องปรารถนาให้แม่มีความสุขก่อน
อ๋อโอเคโอเค
นึกออกป่ะ
เออ
เวลาจะคุยกับแม่แม่กำลังหงุดหงิดอยู่เนี่ยเราก็ต้องมีเมตตาแล้วไม่ต้องก็ต้องมีกรุณาด้วย
อ่า อ่า
อืม
ปรารถนาให้เขาไม่ทุกข์อยากจะช่วยเหลือเขา
อืม
อ่าเสร็จแล้วก็มีมุทิตาด้วยเวลาที่เขา happy เวลาที่เขาแบบได้อะไรที่เขา happy แล้วก็คอยยินดีไปกับเขาด้วยมุทิตาและสุดท้ายคืออุเบกขาซึ่งอุเบกขาไม่ได้แปลว่าวางแล้วทิ้ง
อืม อ่ะ
อุเบกขาแปลว่ารู้เห็นตามความเป็นจริงแปลว่ารู้ว่าแม่เราเป็นแบบเนี้ย
อืม
อืม
ก็แม่เราเป็นแบบเนี้ย
อืม
ครับ
อันนี้แม่จริงๆนะ
เออ
<laughs> เฮ้ย
ก็แม่เราเป็นแบบนี้เราจะ
เออเออ
เออ
ไปเปลี่ยนจะไปแบบบังคับให้เขาเปลี่ยนแบบนี้เขาเชื่อในสิ่งที่มันเราคิดว่ามันถูกไม่ได้
เข้าใจ อืมอืม
ก็แม่เป็นแบบนี้
เออ
อืม
อันนี้คือเรียกว่าอุเบกขา
เออ อ่าอ่าอ่า
ถ้าคนที่มีอารมณ์แท้งๆแล้วพิจารณาเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยก็จะปรับให้มันดีมากขึ้นเนาะ
อืมอืม
และในอารมณ์แท้งๆเนี่ยสมัยพุทธกาลก็มีตัวละครแท้งด้วยอ่ะอ่ะพี่โป้งเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าแท้งเนาะแท้งนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของยักษ์นะครับยักษ์เนี้ยก็จะเกิดเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเทวดาประจำพวกในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา
อืม เดี๋ยวจะต้องเล่านี่ก่อนนะว่าสิ่งที่โป้งจะเล่าให้ฟังเนี่ย ในอรรถกถา
ครับ
หรือเป็นเรื่องเรื่องเล่าหรือเป็นนิทานอย่า
ครับ อืม
อ่า
มันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะแต่
อืม
อ๋อ
บางทีมันอาจเป็นการอุปมาอุปไมยหรือการสร้างบุคลาธิสถานมาเพื่อให้เราเข้าใจง่าย
ครับ
อย่าไปบอกว่าอุ้ยจริงหรือเปล่าโม้หรือเปล่าไม่รู้แต่มันเป็นเรื่องเล่าเฉยๆ
อืม
อ่า
อ่ะต่อ
ครับก็เป็นสวอ่าเป็นเทวดาประจำสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเนาะก็เป็นตัวละครอ่าเขาเรียกว่าเป็นยักษ์ที่แบบว่ามีโทสะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนโกรธง่ายโมโหง่ายนะครับแล้วก็เป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์มาก นะครับห่อเหินเดินอากาศได้สบายนะครับแล้วก็เป็นยักษ์ที่ได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณ ว่าเจ้าจะไปจับกินสัตว์หรือจะไปจับกินคนได้สบาย
เน้นอีกทีนะ
อืม
นี่เรื่องเล่านะ
เรื่องเรื่อง
เรื่องเรา
เรื่องเล่านะ
เรื่อง
เรื่องเรา
โอเคโอเคกำลัง
เออ
ครับ
จินตนาการตามอยู่
แล้วก็ ก็จับกินปกตินี่แหละ
จับกินที่ไหนอะ
พระเจ้า จับกินที่ คือที่อยู่ของเขาอ่ะ
ที่ไหนอะ
ที่ร่มไทร
อ๋อล่ม
ร่มหนึ่ง
ล่มล่มหมายถึงว่าอยู่ใต้ต้นไทรเออแล้วไงต่อ
ใต้ต้นไทรอ่าเอ่อต้นไทรแล้วก็พระเจ้าก็ทรงอ่ามองด้วยพระสัพพัญญุตญาณของพระองค์
พี่กระสับยากอ่ะ
อืมนี่งงแล้วเนี่ย
อ่า
เอาเป็นว่าอย่างนี้คือคือมีต้นต้นไทรต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่ง
ค่ะ
อ่าแล้วยักษ์ตัวนี้ก็คือใช้ตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัย
อ่า
อ่
อ่า
ใครผ่านไปผ่านมาเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยได้สิทธิ์ได้สิทธิ์ในการจับกิน
า
อ่า
อ่า
อ๋อ
แล้วพระพุทธเจ้าก็รู้ว่าเอ้ยคือท่านมี เขาเรียกว่ามีมีพลังแห่งความแท้งนิดนึง
มี อ่า
<laughs> คือคือแบบมีเซนส์มองเอ้ยรู้ว่าอ่าเดี๋ยวแบบยักษ์ตัวนี้อยู่ตรงเนี้ย
อ่า
อ่า
แล้วมันอันตรายต่อผู้คนอยากจะไปโปรดอยากจะไปช่วย
ครับ อ่า
แล้วท่านทำไง
อืม
พระองค์ทรงเห็นก่อนว่ายักษ์ตัวเนี้ยอุปนิสัยคือสามารถที่จะบรรลุได้
อืม
นะครับ
คือคุยได้อ่ะ
เออคือคุยได้
ดูหน้าแล้วน่าจะคุยรู้เรื่องอ่ะเออลองลองดูหน้าโป้งนี่ท่านจะคุยรู้เรื่องไหม
อ่าน่าจะคุยรู้เรื่องแต่ อ่ายากเนาะ
อ่ะโอเค
ครับ
ค่ะ
ก็พอรู้แล้วนะครับพระองค์ก็เลยทรงเสด็จไปสู่ที่ของเขาก็คือต้นไทร
อืม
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 อ่าร่มไทรแล้วก็ไปนั่งไปนั่งอยู่ตรงต้นไทรของเขานั่นแหละ
ไปนั่งเฉยๆอ่ะ
ไปนั่งเฉยๆ
อืม
พอไปนั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยพอยักษ์ตัวเนี้ยรู้ก็เลยรู้สึกว่าโกรธนะ
โดนหยามโดนหยาม
โดนหยามแล้วก็บันดาลโทสะนะครับ
อืม
บันดาลโทสะด้วยการเหยียบศิลาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรทำให้ฝน
ศิศิลาแปลว่าหินนะ
หิน
อืมอืม
คือทำให้ฝนฟ้าคะนองแบบมโหฬารน่ะแล้วก็เขาเรียกว่าทำเสียงกึกก้องกังวานทั่วทุกสารทิศ
อืม ค่ะ
นะครับทำให้แบบ คือแสดงความโกรธให้พระเจ้าแล้วก็ทำลายพระเจ้าแต่พระเจ้า
ทำร้ายด้วย
ใช่ครับแต่พระเจ้าไม่ไม่เป็นอะไร
อืม
ทำอะไรไม่ได้จากเขาเรียกว่าจากเศษผ้าที่เหมือนกับ เหมือนหนังหนังจีนน่ะที่เป็นเศษผ้าทำร้าย <laughs> ทำร้ายคนอื่นได้อะ
อ่า
จากเศษผ้าตัวนั้นน่ะทำให้เป็นเศษผ้าที่มาเขาเรียกว่าเช็ดพระบาทของพระพุทธเจ้า
อืม
อ่าก็คือเหมือนกับว่า
อืม
พระองค์ทรงใช้ขันติ ใช้ความอดทน
โอเค
ชนะความโกรธ
ค่ะ
บุคคลชนะความโกรธ
อ่าบุคคลชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ
ด้วยความไม่โกรธ
ชนะคนไม่ดีด้วยความดี
อ่า
อ
อ่าประมาณนี้
อ่าก็คือว่าเวลาเจอบุคคลที่มีโทสะแรงๆ
ืม
อืม
สิ่งที่ทำที่พระพุทธองค์ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือว่าอยู่นิ่งๆอดทนสงบมีขันติไม่ต้องตอบโต้อะไร
อืม ครับ
อ่าพอแสดงให้รู้ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนมันก็ต้องเอะใจเองว่าก็ว่าเราก็กวนแล้วนะทำไมไม่รู้สึกอะไรเลยอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่า
อืมอืม
ครับ
อ่าพอพอจบตรงนั้นแล้วด้วยความที่ที่พระพุทธองค์ไปอ่ะมันมีความมีพรหมวิหารอยู่แล้วไงมันมี
อืม
อืม
เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาอยู่แล้วก็เลยไม่ไปตัดสินหรือพิพากษาใครว่าใครควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร
ครับ
โอเคไหม
อ๋อ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นการที่เราจะปราบอย่าเรียกว่าปราบเลยการที่จะอยู่ร่วมกับสายแทงได้
อืม
การที่จะอยู่ร่วมกับคนที่มีโทสะจริตได้
อืม
สิ่งที่เราควรจะต้องทำคือหนึ่งอดทน
อ่
อืม
ใช่ไหมอ่าหลวงพ่อก็บอกให้เราอดทนอย่างไม่มีประมาณใช่ไหมอดทนไม่พอยังต้องมีพรหมวิหาร
า ครับ อืมต้องมีเมตตาอืม
มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากับบุคคลที่เป็นแท้งแท้ง
อืม
อืม
เราก็อยู่ร่วมกับคนแท้งๆได้
อืม
ในขณะเดียวกันเวลาเล่นเกม
อืม
เราเล่นกับคนที่เป็นสายแท้งอ่ะ
อ่ะ
ต้องอดทนมันให้ได้
ต้องอดทนให้
คือเอาง่ายๆคือจากคนที่สมมติพี่บีนะโกรธใช่ไหมแต่เราอ่ะไม่โกรธอย่างเงี้ยความโกรธมันก็ของพี่บีก็ไม่สามารถส่งผลทำให้
อื
ให้เราอ่ะรู้สึกโกรธได้เพราะเรา
ม
ไม่น่าว่าอะไรไปมันไม่รู้สึกอะไรเลยไม่สนใจอะไรเลย
เพราะไม่ไม่รู้สึกอะไรเพราะไม่สนใจพี่บีด่ามันก็ด่าไปสิวะอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆก็คือเราไม่ควรไปแรงตอบนะฮะ
อ่า อืม
ถ้าเขาแรงมาเราต้องมีจิตที่วางเป็นกลางเราต้องมีเมตตาเราต้องมีขันติธรรม
ค่ะ
นะครับไม่งั้นแบบ พี่บีแรงมากูก็แรงไปชกกันตายสิอย่างนั้นแหละอันนี้ไม่ได้
อืม
ฟังดูพระเอกมากเลยนะ
เนาะ
อืมอืม
นะครับพี่บีเป็นตัวร้ายเหรอ
<laughs>
ยอมยอมยอม
อ๋อเหรอ